สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องตองอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องก็พามารีวิวคันนี้เลยนะคะ Fortuner ของเรานะคะ นี่เป็นรถครอบครัวนะคะสำหรับคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างเดี๋ยวต้องพาชมเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะน้องเป็นเครื่อง สองจุดสี่ วี นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าของคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับด้านหน้าของเราคันนี้นะคะ น้องเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วยโลโก้ของโตโยต้านะคะ ด้านบนจะเขียนเลย Fortuner นะคะ ในส่วนของด้านล่างของคันนี้นะคะ น้องเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ และด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะนี่ไฟของเรานะคะก็ยังใสกิ้งอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวตากล้องดูใกล้ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะนี่ก็จะเห็นว่าน้องมีไฟเล็กๆอยู่เห็นไหมคะนี่ให้ความสว่างที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของล้อด้านข้างกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะน้องเป็นยางปี สองพันยี่สิบ สอง นะคะสำหรับตัวนี้ นี่ก็สวยงามมากเลยนะคะ เพราะแต่งแม็กมาให้แล้ว ในส่วนของไฟด้านข้างของคันนี้นะคะ ก็ เขาเรียกว่า ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้นี่สวยงามมากเลยนะคะ ต้องพาชมรอบคันของคันนี้บ้างนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มกดล็อกด้วยนะคะนี่ เพราะเราไม่ได้ถือกุญแจออกมานะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องพามารีวิวในส่วนของคันด้านถัดมานะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ น้องเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ อัตโนมัตินะคะ เพียงแค่กดนะคะ เดี๋ยว เปิดไม่ออก นี่เปิดอัตโนมัตินะคะสำหรับคันนี้นะคะนี่ในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็กว้างขวางกันมากเลยทีเดียวต้องขึ้นนั่งให้ดูเลยนะคะนี่ กว้างสบายจริงๆนะคะนี่แล้วก็มีเบาะเสริมของผู้โดยสารด้วยนะคะสำหรับคันนี้ สามารถกางเบาะเพิ่มได้นะคะ ด้านในก็คือกว้างมากนะคะตอนนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวเลยนะคะ ที่สำคัญเป็นเซ็นเซอร์อัตโนมัติด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องกดปิดให้ดูจ้าเพียงแค่เรากดปุ่มตัวนี้เลยนะคะนี่ กดตรงนี้นะคะประตูก็จะปิดอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ไม่ต้องออกแรงให้เสียเหงื่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ขออนุญาตพาชมภายในกันบ้างนะคะ อ่าภายในของคันนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง นี่น้องนี่เป็นพวงกุญแจอย่างนี้นะคะและที่สำคัญตัวนี้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะเพียงแค่กดปุ่มนี้เราก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้แล้วนะคะ และพวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะนี่มีปุ่มเปิดเสียงลดเสียงหรือว่ารับสายวางสายก็ได้นะคะ ตัวนี้นี่สามารถกดได้เลยนะคะ และในส่วนของการถัดมานะคะ หน้าจอของเรานะคะ เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนะคะ น้องเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในก็คือมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะสำหรับตรงนี้ นี่แล้วก็มีปุ่ม ให้เรากดเยอะ ตอนนี้น้องเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสี ช็อกโกแลตนะคะ หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองในปุ่มของด้านข้างนะคะ ตอนนี้ก็กดได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องถือกุญแจแล้วก็กดล็อกให้ทุกคนดูนะคะสำหรับด้านข้างของคันนี้ ฝนก็ตกแล้วนะคะเพียงแค่เราถือกุญแจออกมาแล้วเรากดปุ่มนี้นะคะ มันก็จะล็อกอัตโนมัติเลยนะคะนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็คือ มาสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูนะคะ นี่ในส่วนของภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังของเรานะคะ ก็กว้างขวางกันมากเลยนะคะ ภายในนะคะก็คือยังสะอาดอยู่เลยนะคะนี่มีช่องแอร์ด้วยนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ หรือ ข้างบนนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเลอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ ขออนุญาตไปเปิดไฟให้ดูนะคะ เดี๋ยวตากล้องเข้าไปนั่งด้านในเลยก็ได้นะคะ อ่าไฟนะคะนี่ติดนี่ เดี๋ยวในส่วนของด้านหน้าไฟก็ติดนะคะนี่ ถึงจะกดปุ่มนี้นะคะนี่ไฟก็มาแล้วนะคะ นี่ปุ่มอะไรนะคะนี่ โอเคค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะต้องลืมรีวิวให้ดูค่ะเดี๋ยวตากล้องพามาดูนะคะตอนนี้พิเศษยังไงบ้าง นี่เราสามารถปรับได้เลยนะคะตอนนี้ นี่ ปรับได้ตามใจเลยนะเพราะน้องเป็นระบบไฟฟ้านะคะตอนนี้ปรับเอนนอนได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องด้านหน้า แต่ว่าฝนมันตกนะคะลูกค้า สำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อน้องตองมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะคะ หรืออยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ เราก็ขอรีวิวรอบๆคันกันต่อนะคะ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวให้ดูด้านข้างของเรากันบ้างนี่ ตัวน็อตนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องมาดูตัวน็อตค่ะพี่ สำหรับตัวรถของเรานะคะ นี่ไม่มีรอยแกะเลยนะคะเพราะว่าของเราเป็นเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะนี่ มั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นี่ในส่วนของด้านข้างรอบๆคันนะคะ ก็คือยังดูใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็รีบจองเข้ามาเลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ยังไม่พอนะคะ เราช่วยผ่อนอีกห้างวดถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสามครั้ง สามหมื่น กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรียาวๆ เก้าสิบ วันจ้า ก็ยังไม่ได้มีแค่สีขาวนะคะของเรายังมีสีดำด้วยนะคะ เป็นปีเดียวกันเป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะ ราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเลยนะคะ ก็คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจสีไทยรถสวยนะคะ ขออนุญาตพาชมบรรยากาศรอบร้านหน่อยนะคะ
สิบนาทีเลยเหรอ
นอกจากรถฟอร์จูนของเราแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของอีโคคาร์ขนาดเล็กด้วยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของโตโยต้าอัลติสของเรานะคะ ก็มีให้เลือกครบสีกันเลยทีเดียวนะคะ อยากดูรุ่นไหนในคลิปถัดไปนะคะ ก็บอกน้องๆในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวต้องพามารีวิวอีกนะคะ ก็ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ารีวิวผิดพลาดตรงไหนเพราะว่าเรายังใหม่นะคะ ก็แต่ <laughs> คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ นี่ในส่วนของอีโคคาร์ของเราด้านหลังนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่าหรือว่าจะเป็นมิราจนะคะ หรือว่า ยาริสนะคะ ของเราก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ ที่สี่แยกตะปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้ของเรามีสี่สาขาแล้วนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ สาขาสุราษฎร์มีสองสาขานะคะ สาขาที่หนึ่งก็คือสาขาสี่แยกตะปานและสาขาที่สองก็คือทางไปสนามบินนะคะ และยังมีที่กรุงเทพมีนบุรีด้วยนะคะ แล้วก็บุรีรัมย์นะคะโนนดินแดง ก็ฝากเสรีไทยรถสวยของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ